ประวัติความเป็นมาของบริษัท Sea Limited นะคะ Sea Limited เป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีที่มีสำนักงานใหญ่ในสิงคโปร์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2009 โดยในตอนแรก บริษัท Sea ก่อตั้งขึ้นในชื่อ Garena ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาและเผยแพร่ที่รู้จักกันในเกมนาม Free Fire ค่ะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการตลาดนะคะ เปิดโครงสร้าง Sea Group บริษัทแม่ Shopee ทำธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นบริษัท Garena จะเป็นธุรกิจ ผู้พัฒนาเกมออนไลน์ค่ะ ก่อตั้งเมื่อปี 2009 ตัวอย่างสินค้าก็จะมี Free Fire ROV ค่ะ รายได้จะอยู่ที่ 1.52 แสนล้านบาทค่ะ ตลาด 130 ประเทศ อาทิเช่น สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทยค่ะ ส่วน Shopee จะเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2015 ค่ะ ตัวอย่างสินค้าก็จะมี Shopee Shopee Food แล้วก็ Shopee Express ค่ะ รายได้จะอยู่ที่ 1.8 แสนล้านบาท ตลาดก็จะมีผู้นำในอาเซียน ไต้หวัน มีสำนักงานใน 24 ประเทศค่ะ อาทิเช่น สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทยค่ะ ต่อไปจะเป็นบริษัท Sea Money นะคะ จะเป็นธุรกิจบริการการเงินดิจิทัลค่ะ ก่อตั้งเมื่อปี 2014 ค่ะ ตัวอย่างสินค้าก็จะมี Shopee Pay Shopee Later และ Sea Bank ค่ะ รายได้จะอยู่ที่ 0.17 แสนล้านบาทค่ะ ตลาดผู้นำในอาเซียนไต้หวัน อาทิ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และประเทศไทยค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ ก็จะเป็นตามกราฟเลยค่ะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ การประเมินมูลค่า จะอยู่ตามสรุปนะคะ จะได้ 62.20 ค่ะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ ก็จะเป็นความเติบโตและการทำกำไรนะคะ ก็จะตามกราฟเลยค่ะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ รายละเอียดรายได้ ก็จะขึ้นตามกราฟค่ะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ ประมาณการ การคาดการณ์รายได้และผลประกอบการ และการประมาณการอย่างแม่นยำค่ะ ก็จะขึ้นตามกราฟนี้นะคะ ข้อมูลด้านการบริหารงานด้านการเงินนะคะ ในส่วนของเงินปันผล อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล ประวัติความเป็นมา และความยั่งยืนค่ะ ก็จะขึ้นตามกราฟเลยนะคะ
ด้านบุคลากร 1. คุณฟอเรสต์ หลี ตำแหน่งประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร 2. กังเย่ ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ 3. เป็นคุณคริสเฟิง ตำแหน่งประธานาธิบดี 4. โทนี่โฮ ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน 5. คุณหนานจุงหวัง ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และเทอร์รี่ เจ้า ตำแหน่งประธานาธิบดี การีน่า และเดวิด เฉิน ตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ Shopee ด้านการผลิต เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ดำเนินธุรกิจหลักใน 3 ด้านได้แก่ 1. ด้านเกมและดิจิทัลเอนเตอร์เทนเมนต์ 2. ด้านอีคอมเมิร์ซ 3. ด้านบริหารทางการเงิน แหล่งที่มาของวัตถุดิบ 1. โรงงานผลิตโดยตรง 2. สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ 3. แบรนด์และตัวแทนจำหน่าย Shopee Mall 4. ร้านค้าปลีกและพ่อค้าคนกลาง 5. สินค้าแฮนด์เมดและรีไซเคิล
บริษัทในเครือ Sea Limited นะคะ จะมี Garena Shopee และ C Money ส่วนผลิตภัณฑ์ของ Garena นะคะ ก็จะได้แก่ ROV และ Free Fire ของ Shopee นะคะ ก็จะเป็น Shopee Food Shopee Express และ Shopee Mall ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ของ C Money นะคะ ก็จะได้แก่ C ขออภัยค่ะ S Easy Cash และ S Pay แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น S Pay Rated นะคะ การวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ ธุรกิจนั้นเป็นบริษัทข้ามชาติอย่างไร ตามเกณฑ์วัดความเป็นบริษัทข้ามชาติ Sea Limited มีบริษัทย่อยในเครือได้แก่ Garena Shopee และ C Money ถือเป็นบริษัทข้ามชาติ เนื่องจากมีคุณสมบัติหลายประการที่สอดคล้องกับเกณฑ์ความวัดเป็นบริษัทข้ามชาติ โดยสามารถพิจารณาได้จากเกณฑ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. มีการประกอบกิจการและขยายสาขาไปยังประเทศต่างๆ ได้แก่ มาเลเซีย ไต้หวัน อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และบราซิลค่ะ 2. มีการจดทะเบียนอยู่ในตลาดนิวยอร์ก มีมูลค่าธุรกิจสูงถึง 2,000 ล้านเหรียญค่ะ 3. โดยสัดส่วนรายได้แบ่งเป็นสื่อบันเทิงดิจิทัล เช่น การขายสินค้าในเกม การโฆษณา คิดเป็น 52% อีคอมเมิร์ซและบริการต่างๆ เช่น ค่าธรรมเนียมในการขนส่งสินค้า ค่าโฆษณาขายสินค้า และบริการทางการเงิน คิดเป็น 38% ขายสินค้า เช่น สินค้าที่บริษัทขายเองบนแพลตฟอร์ม คิดเป็น 10% 4. มีการพัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ให้เข้ากับตลาดท้องถิ่น 5. สินค้าและบริการที่จำหน่ายมีลักษณะสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้งานในตลาดนั้นๆ 6. มีนวัตกรรมทางเทคโนโลยีระดับโลก 7. การมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมองค์กรระดับประเทศค่ะ
การวิเคราะห์ธุรกิจ ธุรกิจดังกล่าวใช้กลยุทธ์ในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศด้วยวิธีใด Sea Limited ใช้กลยุทธ์ที่หลากหลายในการเข้าสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเน้นการปรับตัวให้เหมาะสมกับแต่ละประเทศและสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันในตลาดสื่อบันเทิงดิจิทัล อีคอมเมิร์ซ และบริการทางการเงินในระดับโลก กลยุทธ์หลัก Sea Limited มีดังนี้ 1. Sea เป็นแพลตฟอร์มแบบบูรณาการที่ประกอบด้วย ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ดิจิทัลเอนเตอร์เทนเมนต์ และการให้บริการทางการเงินดิจิทัล โดยแต่ละแพลตฟอร์มมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามแต่ละตลาดที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลรูปแบบใหม่ 2. ศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเทคโนโลยีแพลตฟอร์มบน Shopee ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ใช้สานสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย รวมถึงส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางดิจิทัลให้กับผู้ที่ต้องการใช้ประโยชน์จากอีคอมเมิร์ซ 3. สร้างความร่วมมือและทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชน องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ร่วมกันยกระดับทรัพยากรและความเชี่ยวชาญของเรา และช่วยให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในวงที่กว้างขึ้น รวมถึงช่วยสร้างผลกระทบเชิงบวกที่มากขึ้นต่อชุมชนให้บริการ 4. สามารถดำเนินงานให้มีศักยภาพในการแข่งขันด้านธุรกิจ ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม